บอกเลย deck เนี้ยฆ่าไม่ได้เราก็ตายนะครับผม
ถึงเวลาปล่อยของแล้วเจ้าค่ะ เรือรบ Overturn Satsuki G Overturn เมื่อทิ้งการ์ดหนึ่งใบ สามารถให้การ์ดใน soul ออกปฏิบัติการกี่ครั้งก็ได้ Satsuki เราปิดเกมกันรวดเดียว turn นี้เลยเจ้าค่ะ
กราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมกับ Poon Zaza TV ครับผม วันนี้เราก็มา deck profile อย่างเช่นเคยนะครับ กับ เรือรบ Overturn Satsuki G นะครับ แต่ว่า ก็อย่างนั้น <laughs> ทำไมถึงพูดอย่างนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ก็ buddy ครับผม กองเรือรบที่ 5 ชั้นโคโยมิ Satsuki นะครับผม Power 12,000 Defense 5,000 มี 3 Critical นะฮะ เมื่อจบ turn นำ call Trooper ไม่เกิน 3 ใบเข้าสู่ soul ของการ์ดใบนี้นะครับผม จากนั้น เราสามารถใช้ความสามารถได้ในช่วง main phase หรือ Attack Phase จ่าย1 gauge นะครับนำ call Code Trooper จาก soul แล้ว call ลงมา มี soulguard มี station station คือคล้ายๆ transform ride อะไรพวกนี้นะครับผม จ่าย3 gauge นำ call Trooper ไม่เกิน 2 ใบนะครับ เข้าสู่ soul ของการ์ดนี้ใส่ 4 ใบแน่นอน ต่อไปใส่ 5 ใบต่อไปแน่นอนฮะเรือรบ Overturn Satsuki G Power 12,000 Defense 5,000 มี 3 Critical เมื่อทำการ station นำการ์ด2ใบจาก drop zone เข้าสู่ soul Overturn ในช่วง Attack Phase นะฮะ ทิ้งการ์ดบนมือ 1 ใบนะครับ ยกเลิกความสามารถทั้งหมดในสนาม call จากฟ้าใส่ฟ้าหรือ call Trooper จาก soul โดยไม่จ่าย call cost นะครับผมก็คือ call เรื่อยๆ ออกมาตีเรื่อยๆ มี penetrate มี soulguard มี station นำการ์ด4ใบบนสุดเข้าสู่ soul และจ่าย3ถามว่าทำไมถึงไม่ได้ใช้ใส่แค่2ใบ เพราะว่าปิดได้ก็จริงแต่ถ้าคุณเปิด4ใบแล้วคุณเปิดโง่อย่างผมเนี่ยเปิดแต่เจอเรือยัด4ใบ โอ้ร้อนมากเลยนะ ไซส์5ก็มีแค่นี้นะครับผม ต่อไปครับผมเกาะชั้นนอกเพื่อการพุ่งทะลวงสเตเจียเป็นไซส์3 power 8,000 defense 5,000 มี 3 critical call cost นำ Code Trooper 1ใบจากสนามเข้าสู่ soul คลาสนี้และจ่าย1 gauge แล้วก็ Code Trooper ที่มีไซส์1นะครับ จะลดลงเหลือ0นะครับ ก็ลดลง1ไซส์ จากนั้นเมื่อการ์ดนี้ถูกทำลายนะครับผม Code Trooper จาก soul เนี่ย call ลงมานะครับ คล้ายๆ soulguard เลยนะครับ เหมือนมีตัวแทนออกมานะครับ โดยจ่าย call cost มี move มี penetrate ต่อไป ไซส์2 King Lada 2 unit บัญชาการนะครับผม power 4,000 defense 1,000 มี 3 critical นะครับผม เมื่อการนี้เข้าสู่สนามครับ การ์ดทุกใบในสนามจะได้รับพลังเพิ่มขึ้น 2,000 defense เพิ่มขึ้นอีก 2,000 จากนั้น counter act ครับผม Take Commate นะครับผม เมื่อคู่ต่อสู้โจมตี ใส่เรานะครับผม เราสามารถยกเลิกการโจมตีตัวนี้เข้า soul นะครับ เป็นการ์ดที่ดีนะครับ มี double attack มี1 critical จริงๆแต่มี double attack เลยสามารถตีข้างกำจัด monster ได้นะฮะ ต่อไปไซส์2ไปต่อมา King Lada Flame คล่องตัวสูงนะฮะ โอ้โห power 5,000 defense 2,000 มี2 critical เมื่อการ์ดนี้ลงมาจากความสามารถการ์ดนะครับ ที่ไม่ใช่จากบนมือนะครับผม ทำลายการ์ดหนึ่งใบนะครับทำลาย monster นั่นแหละ ต่อไป King Lada Flame ซุ่มยิงนะครับผม power 6,000 defense 2,000 มี2 critical นะครับผม เมื่อการ์ดนี้ไม่ได้ลงมาจากมือจาก skill อะถอด soul หนึ่งใบ ของคู่แข่งนะครับแบบถอด soul อาโทล่านี้ประมาณนั้นต่อไปนะครับ King Lada 2 Flame ดาบหนักนะครับ power 5,000 defense 2,000 มี2 critical เมื่อการ์ดนี้ลงมาจากความสามารถที่ไม่ได้ลงจากมือประมาณเราสามารถ นำ monster ในสนามคู่แข่งหนึ่งใบกลับขึ้นมือครับ มี move เป็นการ์ดที่ดีเลยนะไซส์สองก็มีแค่นี้นะ ไม่เยอะไม่เยอะ ไปต่อไปเป็นไซส์หนึ่ง King Lada นะครับ Flame พรางตัว Flame พรางตัวด้วยเป็นสีเขียว power 4,000 defense 1,000 มี2 critical เมื่อเราทำการ station อยู่นะครับนำการ์ดเร็วสุดเข้าสู่ช่อง gauge เมื่อการนี้เข้าสู่สนามนะ มีถามว่าตัวนี้ใส่ทำไมมันเอาไว้เพิ่ม gauge แหละตอนแรกก็กะไม่ใส่นะของมันดี <laughs> เท่ด้วยแถมเป็นตัวเขียวๆเท่ด้วยนะฮะ ต่อไป King Lada Energy Flame นะครับ Power 3,000 Defense 2,000 มี2 critical นะครับ เมื่อการนี้เข้าสู่สนามที่ไม่ใช่จากมือ การ์ดหนึ่งใบของแข่งหนึ่งใบ ลบ1 cri ต่อไป King Lada 2 Flame จู่โจมหนักนะครับผม Power 2,000 Defense 2,000 มี2 critical ถ้าไม่ได้ลงจากมือ ยิงความเสียหาย1หน่วย ไว้ combo กับ Satsuki อะไรประมาณนี้ King Lada Record Flame Power 2,000 Defense 1,000 มี1 Critical เมื่อการนี้เข้าสู่สนามนำ Call Trooper ไม่เกิน1ใบจาก drop ขึ้นมือครับผม ไว้เอาของตก drop ขึ้นมือเนาะ King Lada Flame สำรวจนะครับผม Power 1,000 Defense 1,000 มี1 Critical เมื่อลงมาที่ไม่ใช่จากมือได้จั่วหนึ่ง เป็นการ์ดที่เยี่ยมเลย King Lada พอดพิเศษเพื่อการทำงาน Power 2,000 Defense 1,000 มี1 Critical เมื่อการนี้ลงมานะครับผมเลือกเรือรบ1ใบครับผมได้รับ Penetrate จากนั้น ถ้าออกมาที่ไม่ใช่จากมือ ตัวนั้นได้บวก1 Critical นะครับผม โอ้โห ก็แบบบวกเรือรบเป็น4 Critical เลยทีเดียว เรียกยากที่สุดก็เวท เรียกยากที่สุดก็เวทของ Hero World แล้วล่ะ ทุกหน่วยเข้าประจำตำแหน่ง ลบรูปแบบที่1นะครับผม Cast Cost นะครับ จ่ายพลังชีวิต1หน่วย มี skill ให้เลือก2อย่าง เอาเรือรบ1ใบจากกองการ์ดขึ้นมือ หรือเราจะ call Call Trooper จาก soul ไม่เกิน3ใบ call โดยจ่าย call cost นะ ต่อไปครับผม High Spy Energy ต้องใส่ทุก deck อยู่แล้วนะครับ4 gauge นั่นเอง ระวังตัวเอาไว้ให้ดีนะครับผม เราล่าได้เมื่อเรา station อยู่นะครับนำ Call Trooper 1ใบเข้าสู่ soul ของการ์ดที่ติดเรือรบนะครับ และเราจะได้ gauge ได้จั่วนี่ คอทูเปอร์จาก drop นะลืมพูดเวทใบต่อไปลงเก็บ Brave Machine นะครับผมเป็นเวทมนต์เคาน์เตอร์ฮะถ้าเรา ride หรือ station อยู่เลือกการ์ดหนึ่งใบนะครับ เปิด 3นำการ์ดหนึ่งใบเข้า soul ที่เหลือลง gauge นะ คล้ายๆบัสลิงนั่นแหละ ต่อไปครับผม ออกปฏิบัติการเลือกเรือรบหนึ่งใบนะครับผม และนำคอร์เปอร์หนึ่งใบในสนามกลับเข้า soul และ call หนึ่งใบได้ครับ อีกใบจาก soul ใบเดียวกันก็ได้นะแบบเปลี่ยนตัวอะไรเงี้ยเวทมนต์เคาน์เตอร์นะครับการ์ดกัน <laughs> หลายใบก็ขึ้นการ์ดกันนะฮะโอเคเวทมนต์เคาน์เตอร์4ใบใบนี้ เปิดใช้งาน Impact Canceller นะครับผมรายการนี้ได้เมื่อคู่แข่งโจมตีใส่ นะครับผมและเรา station อยู่ยกเลิกการโจมตีและนำคอร์เตอร์ไม่เกิน1ใบจาก drop zone เข้าสู่ soul ของเรือรบของเรานะ บอกเลย deck เนี้ยฆ่าไม่ได้เราก็ตายนะครับผมแบบปิดเกมเร็วไม่ได้เราก็ตายนะเพราะว่ากักกันแค่นี้แล้วก็ไอ้นี้พอช่วยกันได้นิดนึงนะครับต่อไป แจ็คไนฟ์ไคเซเรียงโอ้โห อันนี้ออกมา2คลิปเลยนะทั้งคลิปแจ็คแล้วก็คลิปนี้ด้วยนะ ก็ power 6,000 defense 5,000 มี2 critical นะครับผมนำวางทับ monster 1ใบและจ่าย2 gauge เมื่อการที่เข้าสู่น้ำถ้าใน soul มี Neo Dragon หรือ Brave Machine นะครับเพราะทั้ง deck ตี Brave Machine อยู่แล้ว stand item 1ใบและ item นั้นบวก critical นะครับ ก็เท่ากับว่ามาตีได้อีกรอบหนึ่งมี move มี soulguard เยี่ยมเลยการที่ดี ส่วน sideboard เนี่ย เราจะใส่แค่2ใบนะครับ เพราะว่า ไม่รู้จะใส่อะไรเพิ่มเลย คือจริง deck นี้มันยังไม่สมบูรณ์นะมันขาดไซส์หนึ่งตัวนั้นน่ะนะซึ่งผมไม่มีไงประเด็น ต่อไปครับ ปืนใหญ่หลักเมบลัสเซอร์นะครับผมรายการนี้ได้ถ้าเรา station อยู่นะครับผม call soul หนึ่งใบจากเรือรบและจ่าย3 gauge ทำลาย monster ในช่องกลางและ item ทุกใบในสนามนะครับผม จากนั้นทำลายความเสียหาย 3 หน่วยเลยทีเดียว สุดยอดสุดแข็งแกร่งเอาไว้ใส่แทนแจ็คไนท์ไคโซริออนนะครับ แบบอยากไล่แทนคออะไร ต่อไปนะครับ combo deck นะฮะ ในเมื่อ deck นี้เป็น Overturn Satsuki G ใช่ไหม ได้เลย งั้นผมจะ มาเริ่ม Attack Phase นะครับ ไอตัวนี้เมื่อลงมานะ จะบวก 2,000 ทุกใบเท่ากับว่าตัวนี้จะเป็น 6,000 ตัวนี้จะเป็น 6,000 เหมือนกัน มี double attack ก่อนอื่นเอาตัวที่สามารถใช้ skill ได้ตีไปก่อน 1 ที 2 ที 3 ทีนะครับ จากนั้น Satsuki G โจมตีครับ เป็น 4 ที penetrate เนาะ เท่ากับว่า1คี2คี3คี4คี5คี6คี7คีแล้วนะ จากนั้น overturn ทิ้งการ์ดไว้มาหนึ่งใบ call การ์ดจาก soul ไม่จำกัดจำนวนครั้งนะครับ จากนั้น call อุชเฟรมข้องตัวสูงปุ๊บ2คี เท่าไหร่อะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ตีไป 12 13 14 15 16 17 18 19 20อันนี้คือแบบโม้มากนะครับ แบบ 20 หน่วยนะครับ ยังไม่พอครับ Final Phase Impact Call จ่าย2 gauge แล้ว call ไปช่องขวา Jack Knight Kaiserion นะครับ อ่ะ ปุ๊บ ลุก item ลุก item item ตี4คีครับ24คี26คีนะครับผม นี่คือแบบโม โมนะครับ แต่ชีวิตจริงมันไม่ใช่อย่างนี้นะ มันชาร์จ soul ไม่ได้อย่างนี้นะครับ มันชาร์จแต่ไอ้นี่ มันชาร์จแต่ไอ้นี่เข้า soul หัวร้อนเลยนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีแค่นี้นะฮะ ก็ ขอบคุณสำหรับเกมที่ถูกสร้างมานะครับ และขอบคุณที่เล่นมันครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะฮะ ก็อย่าลืมดูคลิปเก่าๆด้วยล่ะ บ๊ายบาย เจอกันครับผม ฟิว